สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็เป็นช่วงของการทำการบ้านสแกนหาหุ้นนะครับเพื่อที่จะวางกรอบแนวทางการเล่นในวันถัดๆไปนะครับ โดยลักษณะการสแกนของผมก็เช่นเคยนะครับเป็นการสแกนหาหุ้นที่ มีแนวโน้มที่จะมีการกลับตัวหรือฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากที่ลงมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นการหากรอบราคาที่จะสามารถเข้าเก็บสะสมหุ้นได้ตลอดถึงถ้าผิดทางก็เป็นจุดราคาที่ควรตัด stop loss ไป หรือถ้าถูกทางก็จะเป็นกรอบราคาที่เราจะมองว่าเป็นเป้าหมายที่เราจะ take profit กันนะครับ ก่อนอื่นก็วันนี้นะครับเซ็ตก็แดงทั้งวันนะครับช่วงท้ายก่อนปิดตลาดก็มีหลายตัวที่มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็เด้งขึ้นมาได้เหลือลบอยู่ที่ 13.91 จุดนะครับวันนี้ครับ ก็มาดูการบ้านที่ผมทำไว้เมื่อวานนะครับก็มีอยู่3ตัวให้เพื่อนๆไปตัวแรกก็ ASAP นะครับที่อยู่บนจอนี้นะครับส่วนกรอบราคาที่ให้ไว้นั้นก็ให้เพื่อนๆไปดูคลิปของเมื่อวานนะครับดูย้อนหลังได้นะครับหลักๆวันนี้ก็คือเขาเปิดมาที่ แท่งนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 3.30 นะครับวันนี้แล้วก็ปิดที่ 3.34 แต่ระหว่างวันเนี่ยวิ่งขึ้นไปสูงสุดที่ 3.54 นะครับแล้วก็ลงมาต่ำสุดที่ 3.24 วันนี้ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานแล้วก็เข้าตามกรอบแนวทางที่ให้ก็น่าจะได้ take profit กันไปนะครับสวยๆนะครับช่วงเช้าวิ่งน่าดูเลยนะครับสวนตลาดนะครับสวนตลาด ASAP อีกตัวหนึ่งที่ให้ไว้เมื่อวานนะครับ เป็นตัว หุ้น 3D นะครับหุ้น 3D หุ้น 3D นี่ก็เมื่อวานกรอบแนวทางก็นี่ฮะร่องรอยการทำการบ้านเก่าก็ยังอยู่นะครับ โดยแนะนำให้เก็บตั้งแต่ 16 บาท 15.8 15.5 แล้วก็ 15.3 เป็นจุดตัด stop loss นะครับเมื่อวาน แต่ราคาย่อลงมาที่ 15 ประมาณ ต่ำสุดที่ 15.7 นะครับถ้าใครดูคลิปแล้วเก็บตามนะครับแล้วหลังจากที่เขาย่อลงมาสุดที่ 15.7 เขาดีดขึ้นไปนะครับสูงสุดที่ 16.50 ก็เป็นจุดที่สามารถทำ profit ได้เลย take profit ได้เลยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานแล้วเก็บตามกรอบที่ให้แนวทางไว้ก็น่าจะได้ take profit กันไปนะครับสำหรับ 3D นะครับวันนี้ครับ อีกตัวหนึ่งครับที่ให้ไว้ BRR บุรีรัมย์ชูก้านะครับบุรีรัมย์ชูก้า สำหรับ BRR เนี่ยวันนี้ก็เรียกว่าราคาหลุดแนวที่ให้ไว้นะครับก็หลุดจุด stop loss จุดตัด stop loss นะครับที่7บาทนะครับที่ให้ไว้เมื่อวาน ก็ถือว่า วันนี้ก็ไม่มีจังหวะที่จะเด้งให้ได้ take profit อะไรกันมากมายหุ้นตัวนี้ก็คงต้องยอมตัดขาดทุนกันไปนะครับ เรามาดู time frame เล็กนะครับ60นาที นะครับวันนี้เขาปิดที่ 6.90 ตรงนี้นะครับ time frame เล็กเนี่ยก็ลงหลุด low ตรงนี้ชัดเจนนะครับ7บาทแนวนี้นะครับหลุดก็รอเขาสร้างฐานแล้วก็ทำทรงขึ้นมาใหม่ค่อยว่ากันนะครับก็2ตัวก่อนหน้าก็สามารถ take profit ได้กำไรกันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้าตามกรอบที่ให้แนวทางไว้ มาดูหุ้นการบ้านของวันนี้กันบ้างครับที่ผมได้สแกนเอาไว้ทำการบ้านไว้มาฝากเพื่อนๆวันนี้ได้มา2ตัวนะครับเนื่องจากตลาดมีการแรงขายจำนวนมากทำให้หุ้นที่ติดสแกนเนี่ยทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ วันนี้ตัวแรกนะครับเป็น RBF นะครับ RBF เนี่ยเป็นหุ้นที่ผมเคยแนะนำไปแล้วช่วงที่ผ่านมาแล้วเขาก็ขึ้นมา ถึงจุดหนึ่งที่มีการ take profit ลงมาบวกกับวันนี้ตลาดไม่ค่อยดีก็เลยมีการเทขายออกมากันชุดใหญ่นะครับราคาก็เลยร่วงลงมา สำหรับ RBF เนี่ยทรงนะครับจะเห็นได้ว่าเขามีการยกโลแล้วก็ชนะไฮก่อนหน้าขึ้นมาก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีการ take profit ย่อลงมาบ้างนะครับ มาดูกรอบแนวทางกรอบราคาที่จะสามารถเข้าเก็บสะสมได้นะครับสำหรับ RBF ครับส่วนหนึ่งที่เขาย่อตัวลงมาเนี่ยใน time frame 60 นาทีจะเห็นได้ว่าเขาขึ้นมาถึงประมาณ 12.50 โซนนี้นะครับแล้วเกิดการ overbought ใน time frame 60 นาทีนะครับก็เลยมีการขายออกมาแล้วก็ราคาก็เลยย่อลงมานะครับ สำหรับ หุ้น RBF นะครับผมมองกรอบแนวการเล่นมาไว้ที่ จุดแรกที่น่าจะเก็บสะสมได้ถ้าเขาย่อตัวนะครับก็ 11.80 นะครับ 11.80 จุดต่อไปก็จะเป็นที่ ราคา 11.50 ประมาณนี้นะครับโลนี้ครับ 11.50 แล้วก็จุดสุดท้ายที่เป็นแนวรับที่จะห้ามหลุดนะครับก็คือ 11.30 ครับ ตรงนี้นะครับถ้าหลุดก็คือยอมตัดขาดทุนไปนะครับผมแต่ถ้าไม่หลุดย้ำๆไม่หลุดแล้วยกขึ้นมาได้ก็ เล่นไปตามกรอบครับสำหรับเป้าหมายนะครับถ้าเขาย่อตัวลงมาไม่สุดหรืออยู่ที่ราคา 11.9 พวกนี้ 11.9 นี่เพื่อนๆก็สามารถเข้าเก็บได้นะครับเป้าหมายที่มองนะครับเป้าแรกถ้าเขามีการดีดตัวขึ้นไปนะครับเป้าแรกก็จะมองที่โซนนี้นะครับ 12.30 นะครับ 12.30 สำหรับเป้าต่อไปนะครับเป้าต่อไปมองที่ ไฮก่อนหน้าก็ประมาณนี้นะครับ 12.90 นะครับ 12.90 อาจจะมี โซนไหนขั้นกลางไม่มีนะครับ 12.3 12.9 แล้วก็ไป ไฮต่อไปเลยก็ประมาณ แนวนี้ คิดว่าประมาณโซนนี้เลยนะครับโลนี้นะครับก็เอาให้ ตั้งเป้าไกลๆไว้ก่อน 13.7 ไปเลยนะครับ มองไกลๆหรืออาจจะเป็นแนวนี้นะครับใกล้เคียงกันก็เอาไฮไกลไว้ก่อนนะครับ 13.70 ครับ ก็เป็นกรอบแนวทางการเล่นคร่าวๆสำหรับ RBF นะครับถ้าพรุ่งนี้ตลาดเป็นใจอาจจะไปต่อได้นะครับสำหรับ RBF จะเห็นได้ว่าใน Time Frame Day เนี่ย เขายัง มีพื้นที่ให้วิ่งอีกเยอะนะครับ RSI เพิ่งจะ 51 ก็มีโอกาสไปต่อได้นะครับ ตัวต่อไปครับที่ทำการบ้านมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะครับ J-Mart นะครับเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะชอบนะครับหุ้นตระกูล J-Mart ดูภาพรวมมันก่อนนะครับภาพใหญ่ นะครับจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ก็ร่วงร่วง แล้วก็ดีดขึ้นมาแล้วก็ย่อลงมาไม่หลุดแนวรับนะครับมีการยกตัวย่อย่ำอีกครั้งก็ยังไม่หลุดนะครับยังไม่หลุดปลายตรงนี้ แล้วก็มีการเด้งขึ้นนะครับ โดยในการเด้งขึ้นครั้งนี้ผมมองว่ามีการ break high โซนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับถึงแม้จะนิดเดียวก็มองว่าเป็นการทะลุแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็โดยสภาพตลาดนะครับก็ ปิดด้วยแท่งโดจินะครับก็อยู่ระหว่างการเลือกทางว่าจะไปทางไหนปิดที่ราคา 47.50 คราวนี้เรามาดู เอาออกก่อนเรามาดูใน time frame 60 นาทีดูกรอบแนวทางการเล่นกันนะครับ 60 นาที จะเห็นได้ว่ามีการเปิดแกลบขึ้นไปเยอะนะครับแล้วก็กราฟมีการ overbought โซนประมาณแถวๆนี้แล้วนะครับราคาก็เลยต้องมีการขายออกมาย่อตัวกันมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ กรอบราคาที่วางไว้นะครับว่าถ้าหุ้นตัวนี้มีการย่อตัว กรอบจุดแรกนะครับที่คิดว่าน่าจะเข้ามาเก็บได้ก็คือ 47.00 นะครับ แล้วก็ จุดต่อไปนะครับจุดต่อไปก็ ประมาณ ผมให้ประมาณนี้นะครับประมาณแนวนี้ โลนี้นะครับ 46.00 เอาแค่นี้ แล้วก็แนวรับสุดท้ายก็จะเป็น 45.50 แนวรับที่ห้ามหลุดนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยลงมานี่เลยครับแต่ถ้าย่ำแล้วไม่หลุด 45.50 นะครับก็ดีดขึ้นต่อได้ ถ้าเขาดีดขึ้นต่อแล้วจะไปที่เป้าตรงไหนนะครับจะไปที่เป้าตรงไหน เป้าแรกก็มองว่าบริเวณนี้นะครับก็เอาเป็นปลายแหลมเลยแล้วกันนะครับ 48.22 นะครับ 48.22 เป้าต่อไป ก็เป็น 48.25 นะครับ พูดผิดนะครับ มันขึ้นทีละ 25 ตังค์นะครับ 48.25 เป้าต่อไปก็น่าจะประมาณโซนนี้ครับ ที่ตรงนี้ก็ 50 บาทนะครับ แล้วก็ไปไฮตรงนี้ก็ประมาณที่ 51.75 นะครับ คร่าวๆกรอบกว้างๆนะครับสำหรับ JMart ตัวนี้ต้องถืออึดๆกันหน่อยนะครับ น่าจะไปต่อได้นะครับ Time Frame Day RSI 54 โอเค ยังมีโอกาสไปต่อได้เยอะนะครับ มีโอกาสขึ้นไปได้ ถ้าย่ำๆแล้วไม่หลุดแบบนี้ผมมองว่ามีลุ้นครับ แต่ด้วยภาวะตลาดก็ต้องรอลุ้นเรื่องวอลลุ่มแรงซื้อ กันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ลองเป็นแนวทางให้เพื่อนๆกันก่อนนะครับ ครับวันนี้ก็คงมีมาฝากเพื่อนๆแค่ 2 ตัวเท่านี้นะครับ ก็คือ RBF กับ JMart นะครับ ด้วยสภาพตลาดนะครับ ระบบสแกนมันก็เลย สแกนติดมาหลายตัวนะครับ หลายตัวแต่ทรงมันไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะครับ ต้องรอดูวอลลุ่มพรุ่งนี้อีกสักวันหนึ่งนะครับเผื่อมีตัวไหนน่าสนใจระหว่างวัน ผมก็จะ ทำคลิปกรอบแนวทางการเล่นมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็คงมีฝากเพื่อนๆแต่เพียง 2 ตัวแค่นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้ รับข้อมูลแลกเปลี่ยนแนวทางความคิดกันนะครับ เผื่อที่จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ ลุ้นร่วมลุ้นไปด้วยกันได้นะครับ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือเชียร์หุ้นตัวหนึ่งตัวใดแต่อย่างใดนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดทางเทคนิคเฉยๆนะครับ ด้วยระบบสแกนหาหุ้นกลับตัวของผมนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับหุ้นแนะนำในวันต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ